โอ้ยแล้วพีชีพมากเลยนะคลิปนี้อะกลับกล้อง ต้องขอโทษที่มาสภาพนี้นะคะว่าเห็นคอมเมนต์นึงบอกว่าแต่งใต้ตาสีแดงแบบที่คุณบักอร่อยอยากให้ทำเหมือนพี่ซูได้ไหม แล้วคือพีชีพไม่ไหวนะทุกคน ครั้งหนึ่งที่เคยแพ้ครีมมากๆ จนทำให้หน้าเนี่ยเป็นสิว สิวหนองทั้งหน้าแล้วก็จะเกิดหลุมสิว ทุกคนสังเกตดู ฉันก็ได้ทำการเลเซอร์ไปแล้วเมื่อหลายปีที่แล้วเลยแล้วซึ่งเจ็บมาก เจ็บมากบอกตรงเลเซอร์หลุมสิวเป็นอะไรที่เจ็บมาก มันก็ไม่กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่า ก็ดีขึ้นบ้างอะวันนี้สิว อันนี้สิวเมนนะ คือดิฉันลงกันแดดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะลงรองพื้น ก็จะทำการเอารองพื้นไข่หมา ชุบน้ำก่อน ก็แต่งตามมีตามเกิดนี่แหละ เพราะว่าเป็นคนไม่ได้แต่งหน้าเก่งอะไรขนาดนั้น ถูๆไถๆเอาทุกคนฉันลืมอะไร ฉันลืมการคิ้วเลียวไม่ไหว เครื่องสำอางแต่ละอย่างฉันอะหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้รับอุปการะมาจากคุณพี่สาวสามีนะคะ พี่สาวบักอร่อยเป็นคนที่สวยนะคะ ทุกคน อร่อยอะถ้านางดูแลตัวเองดีๆนะ นางก็หล่ออยู่นะทุกคน เออ นางก็แอบมีมุมที่มันหล่อๆอยู่นะ บางทีฉันก็แบบว่าหลงรักสามีอยู่ซ้ำๆไปเวลามองเขาตอนเขาหล่อมากๆ ไม่ได้หน้าสวยนะทุกคน แต่เป็นคนมั่นใจ ภัยความมั่นก็หลบๆไว้ก่อนนะ ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อย วิธีการลงแป้งฝุ่นของอีฉันคือเทใส่มือเลยค่ะ แป้งฝุ่นของอะไรนาที ถ้าฉันมีความรู้เรื่องการแต่งหน้าเยอะๆ ฉันอาจจะมีแบบว่าไอทง item rare ๆกับเขาบ้างนะทุกคน แต่ว่าฉันบ่แม่นสายนี้ไงทุกคน ฉันสายเป็นแบบว่าพอไปวัดไปวาแล้วก็เป็นสายทำอาหารนะคะ bronzer นะคะของ Bare Minerals เหมือนเดิมสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ ปากจู่เท่ารูเข็มมือตัวเต็มเท่าใบตา มาถึงขั้นตอนการแต่งตาแล้ว palette ตาวันนี้ก็ Bare Minerals ฉันจะใช้สีนี้ ลงเปลือกตาก่อนแล้วถึงจะมาแต่งตาของอีที่บักอร่อยมันซื้อให้ฉันนี่แหละ เหมือนสมุดเลยอะดูดิ สังเกตดูว่าฉัน Bare Minerals เยอะมากเพราะอะไร คือผลิตภัณฑ์ของนางเนี่ยมันเป็นสำหรับผิวแพ้ง่ายทุกคน ลองนี้ก่อนนะ ยังไงว้าย แตะเยอะเกินอะทำไง โอ้ ถ้าไปอยู่บนตาฉันนี่ ก็จะลงอย่างนี้ก่อน เบาๆก่อน นี่ขนาดเบาๆนะนี่ โอ้ยแสบตาจังเลย เอาไฟอย่างนี้ได้ไหมทุกคน เมื่อกี้แสบตามากเลย แต่เดี๋ยวทุกคนก็ไม่เห็นอีกอ่ะ ท่านพี่บอกอร่อยไปเห็นพี่ซูเขาทาสีแดง เข่าผิวขาวคุณพี่เขาผิวขาวมันก็ย่อมทาได้อยู่แล้ว ฉันเป็นคนผิวแทนนะ แทนที่จะขาวอ่ะ จะมาทาใต้ตาสีแดงมันก็บ่ได้ปะ แต่ห่างตาตรงนี้ โอเค เจ๊กเล่นงิ้ว โอ้สวยยาหัวไหมล่ะ แดงหรือยัง ใต้ตาพี่สุเขาสีแดงนะอุ้ยเขาแดงมาถึงตรงนี้ เนี่ย หญิงไม้กำลังใช้สมาธินะคะ ช่วยเงียบๆนิดนึงค่ะ ชึบเขียนคิ้วค่ะ พอมีคิ้วเริ่มเป็นผู้เป็นคนเฮ้ย ฉันเป็นคนชอบปัดแก้มสีนี้ ปัดเหมือนไม่ปัด เราก็จะใช้ไฮไลท์จาก palette นี้แหละทุกคน มาจืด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 บนปลายจมูกให้มันแลดูพุ่งทะยาน แล้วก็สันตรงนี้ ต่อไปเหลืออะไรอ่ะ น่าจะปากแล้วแหละ เอาละค่ะดิฉันก็มาในจุดที่มีแสงเพียงพอแล้วนะคะ ใส่ใต้ตาสีแดงที่บักอร่อยใฝ่ฝัน ไหนแดง แดงไหน นี่คือแดงไหนนะคะ ไปค่ะ ก็จะไปแต่งตัวให้มันเรียบร้อย
ฉันอยากให้หล่อนเก็บความภาคภูมิใจของหล่อนเอาไว้ให้ดี เอาไปเล่าให้ญาติโกโหติกาของหล่อนฟัง เผื่อเขาจะได้ภาคภูมิใจกับหล่อนบ้าง